ใช่เราเป็นนักดนตรี1 7 8 two, three, four, five, six, seven, 8 3 4 5 6 seven, 8, four, five, six, seven, eight. Five, five, six, 7 8 5 6 right Five six seven, nice. seven. Nice. right <sharp inhale> <inhale> <tied plain> มันไม่จบมันไม่จบมันต้องทำได้โอเคไหมเราเป็นนดนตรีูไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นกูกตองกกตอมแม่นสุดเลยนะพร้อมะหนึ่องมนะ1 2อ่ห้าหกเจ เอจำไม่ถูกเอ็ด7 8เ6่นดไสุดท้ายก็ไม่ถูกอยู่ดีกูตายตรงนี้ตลอดมันไม่จบมันไม่จบก็ไม่น,าน่าตไม่ได้ก่อนนะัสบสนะ1 2 3่งสองสามไ

4 five, six, seven, eight. Three, four, five, six, seven, eight. Four, five, six, seven, eight. Five, six, seven, eight. Six, seven, eight.